สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกุเจริญพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ดิฉันนางสาวลลิตามลาศรี
ดิฉันเด็กหญิงอัจฉริยาบัวศรี
และดิฉันเด็กหญิงสุภาพรสุวิชัย
วันนี้พวกเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มานำเสนอโครงงานเรื่องปริศนาการตวงน้ำ Die Hard Water Jug Riddle
ที่มาและความสำคัญจากภาพยนตร์เรื่อง Die Hard ปัญหามีอยู่ว่ามีเหยือกเปล่าขนาด 5 ลิตรและ 3 ลิตร โดยไม่มีสเกลบอก ต้องการตวงน้ำให้ได้ 4 ลิตร โดยมีเงื่อนไขว่าสามารถเติมน้ำในเหยือกกี่ครั้งก็ได้ เทน้ำไปมาระหว่างเหยือกหรือเททิ้งก็ได้ วัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อศึกษาวิธีการตวงน้ำที่ใช้จำนวนครั้งในการตักและเทน้ำน้อยที่สุดในปริศนาการตวงน้ำ 2. เพื่ออธิบายการตวงน้ำโดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า 1. ความรู้เกี่ยวกับคู่อันดับและกราฟ 2. ความรู้เกี่ยวกับสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร 3. ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม GeoGebra ผลที่คาดว่าจะได้รับ ได้วิธีการตวงน้ำที่ใช้จำนวนครั้งในการตักและเทน้ำน้อยที่สุดค่ะ
เอกสารที่เกี่ยวข้อง 1. ความรู้เกี่ยวกับคู่อันดับและกราฟ คู่อันดับคือสัญลักษณ์ที่แสดงการจับคู่กันระหว่างสิ่งสองสิ่ง เช่น ระยะทางกับเวลา เราจะเขียนระยะทางกับเวลาลงในวงเล็บเล็ก และคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค กราฟคือแผนภูมิที่ใช้เส้นจุดหรือภาพเพื่อแสดงความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรหนึ่งเทียบกับความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรอื่น จุดที่เส้นทั้งสองตัดกันเรียกว่าจุดกำเนิด เส้นจำนวนในแนวนอนเรียกว่าแกนนอนหรือแกน x เส้นจำนวนในแนวตั้งเรียกว่าแกนตั้งหรือแกน y 2. ความรู้เกี่ยวกับสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร คือสมการที่มีตัวแปร 2 ตัว เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็น 1 และไม่มีการคูณกันของตัวแปร รูปทั่วไปคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ a b c เป็นค่าคงที่ a และ b ไม่เท่ากับ 0 3. ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม GeoGebra โปรแกรม GeoGebra เป็นโปรแกรมเชิงคณิตศาสตร์รองรับในหลายสาขา เช่น เรขาคณิต พีชคณิต ตรีโกณมิติ กราฟ สถิติ แคลคูลัส รวมถึงการใช้สูตรคำนวณและกระบวนการประยุกต์ใช้ของคณิตศาสตร์ในรูปแบบต่างๆ
โครงงานเรื่องปริศนาการตวงน้ำมีขั้นตอนและวิธีการดำเนินการด้วยกัน 2 วิธีดังนี้ค่ะ 1. การหาคำตอบโดยการใช้คู่อันดับและกราฟ 2. การหาคำตอบโดยการใช้สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร วิธีที่ 1 การหาคำตอบโดยการใช้คู่อันดับและกราฟ จากปัญหาเราพบว่ามีเหยือกเปล่าขนาด 5 ลิตร และเหยือกเปล่าขนาด 3 ลิตร โดยไม่มีสเกลบอก ต้องการตวงน้ำให้ได้ปริมาณ 4 ลิตร โดยมีเงื่อนไขว่าเราสามารถเติมน้ำในเหยือกกี่ครั้งก็ได้ เทน้ำไปมาระหว่างเหยือก หรือเททิ้งก็ได้ ก่อนอื่น ขออนุญาตใช้ลูกเทนนิส1ลูก แทนปริมาตรน้ำ1ลิตร เพื่อเป็นการสมมุติในการตวงน้ำนะคะ และเหยือกเปล่าใบนี้ แทนเหยือกเปล่าขนาด 3 ลิตร และเหยือกเปล่าใบนี้ แทนเหยือกเปล่าขนาด 5 ลิตรค่ะ เราสามารถหาคำตอบในการตวงน้ำให้ได้ 4 ลิตร จากการเริ่มต้นเติมน้ำจากเหยือก 5 ลิตรก่อนได้ดังนี้ค่ะ ครั้งที่ 1 เติมน้ำในเหยือก 5 ลิตรให้เต็มเหยือก เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 50 ค่ะ ครั้งที่ 2 เทน้ำจากเหยือก 5 ลิตรไปยังเหยือก 3 ลิตรให้เต็มเหยือก 3 ลิตร น้ำในเหยือก 5 ลิตรก็จะเหลือ 2 ลิตร เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 2 3 ค่ะ ครั้งที่ 3 เทน้ำจากเหยือก 3 ลิตรทิ้งให้หมด เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 2 0 ค่ะ ครั้งที่ 4 เทน้ำจากเหยือก 5 ลิตรไปยังเหยือก 3 ลิตรให้หมด เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 0 2 ค่ะ ครั้งที่ 5 เติมน้ำในเหยือก 5 ลิตรให้เต็มเหยือก เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 5 2 ค่ะ ครั้งที่ 6 เทน้ำจากเหยือก 5 ลิตรไปยังเหยือก 3 ลิตรให้เต็มเหยือก 3 ลิตร น้ำในเหยือก 5 ลิตรก็จะเหลือ 4 ลิตร เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 4 3 ค่ะ เราก็จะได้คำตอบในการตวงน้ำให้ได้ 4 ลิตร จากการเริ่มต้นเติมน้ำจากเหยือก 5 ลิตรก่อนทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเราเริ่มต้นเติมน้ำจากเหยือก 3 ลิตรก่อน เราสามารถเขียนคู่อันดับได้ดังนี้ค่ะ ครั้งที่ 1 เติมน้ำในเหยือก 3 ลิตรให้เต็มเหยือก เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 3 0 ค่ะ ครั้งที่ 2 เทน้ำจากเหยือก 3 ลิตรไปยังเหยือก 5 ลิตรให้หมด เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 0 3 ค่ะ ครั้งที่ 3 เติมน้ำในเหยือก 3 ลิตรให้เต็มเหยือก เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 3 3 ค่ะ ครั้งที่ 4 เทน้ำจากเหยือก 3 ลิตรไปยังเหยือก 5 ลิตรที่มีน้ำอยู่แล้ว 3 ลิตร น้ำในเหยือก 3 ลิตรก็จะเหลือ 1 ลิตร เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 1 5 ค่ะ ครั้งที่ 5 เทน้ำจากเหยือก 5 ลิตรทิ้งให้หมด จะเขียนคู่อันดับได้เป็น 1 0 ค่ะ ครั้งที่ 6 เทน้ำจากเหยือก 3 ลิตรไปยังเหยือก 5 ลิตร เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 0 1 ค่ะ ครั้งที่ 7 เติมน้ำในเหยือก 3 ลิตรให้เต็มเหยือก เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 3 1 ค่ะ ครั้งที่ 8 เทน้ำจากเหยือก 3 ลิตรไปยังเหยือก 5 ลิตรที่มีน้ำอยู่แล้ว 1 ลิตร น้ำในเหยือก 5 ลิตรก็จะเป็น 4 ลิตร เราจะเขียนคู่อันดับได้เป็น 0 4 ค่ะ เราก็จะได้คำตอบในการตวงน้ำให้ได้ 4 ลิตร จากการเริ่มต้นเติมน้ำจากเหยือก 3 ลิตรก่อนทั้งหมด 8 ครั้งค่ะ เราสามารถนำคู่อันดับมาประยุกต์ใช้ให้เป็นกราฟเอียงได้ดังนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นจาก 00 มายัง 50 และสิ้นสุดที่ 43 เป็นการเขียนกราฟในการเริ่มต้นเติมน้ำจากเหยือก 5 ลิตรก่อนค่ะ และเริ่มต้นจาก 00 มายัง 30 และสิ้นสุดที่ 04 เป็นการเขียนกราฟเริ่มต้นจากการเติมน้ำในเหยือก 3 ลิตรก่อนค่ะ วิธีที่ 2 การหาคำตอบโดยการใช้สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร จากสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรในรูปทั่วไปคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 และ abc เป็นค่าคงที่ ให้ x แทนจำนวนครั้งในการเติมน้ำเต็มเหยือก 5 ลิตร และให้ y แทนจำนวนครั้งในการเติมน้ำเต็มเหยือก 3 ลิตร จะได้ x y เป็นจำนวนเต็มบวก a แทนด้วย 5 b แทนด้วย 3 และ c แทนด้วย 4 จากสมการใหม่จะได้ 5x ลบ 3y เท่ากับ 4 เนื่องจาก x และ y เป็นจำนวนเต็มบวก และถ้าหากเราต้องการจำนวนครั้งในการเติมน้ำน้อยที่สุดจะได้ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 2 นั่นคือ5คูณ2ลบ3คูณ2เท่ากับ 4 ค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเราให้ x แทนจำนวนครั้งในการเติมน้ำเต็มเหยือก 3 ลิตร และให้ y แทนจำนวนครั้งในการเติมน้ำเต็มเหยือก 5 ลิตร จะได้ x y เป็นจำนวนเต็มบวก a แทนด้วย 3 b แทนด้วย 5 และ c แทนด้วย 4 จากสมการใหม่จะได้ 3x ลบ 5y เท่ากับ 4 เนื่องจาก x และ y เป็นจำนวนเต็มบวก และถ้าหากเราต้องการจำนวนครั้งในการเติมน้ำน้อยที่สุดจะได้ x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 1 นั่นคือ3คูณ3ลบ5คูณ1เท่ากับ 4 เราสามารถหาคำตอบขออภัยค่ะ เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากโปรแกรม GeoGebra ได้ดังนี้ค่ะ
กราฟเส้นสีน้ำเงินคือสมการ 5x ลบ 3y เท่ากับ 4 มีจุดตัดแกน x และแกน y ที่เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดอยู่ที่ 2 2 ซึ่งเกิดจากการเติมน้ำเต็มเหยือก 5 ลิตรจำนวน 2 ครั้ง และการเติมน้ำเต็มเหยือก 3 ลิตรจำนวน 2 ครั้ง กราฟเส้นสีแดงคือสมการ 3x ลบ 5y เท่ากับ 4 มีจุดตัดแกน x และแกน y ที่เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดอยู่ที่ 3 1 ซึ่งเกิดจากการเติมน้ำเต็มเหยือก 3 ลิตรจำนวน 3 ครั้ง และการเติมน้ำเต็มเหยือก 5 ลิตรจำนวน 1 ครั้ง จะได้ x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 1 ค่ะ
การอภิปรายผลจากการศึกษาค้นคว้าการหาคู่อันดับและการประยุกต์กราฟเอียง เพื่อให้ได้การตวงน้ำที่ได้จำนวนครั้งน้อยที่สุด และนำการเทน้ำให้เต็มในแต่ละใบ แทนค่าในสมการจะได้คำตอบของสมการ ซึ่งการเลือกอาจจะเลือกจากการเทน้ำจากเหยือกที่มีปริมาตรมากไปหาปริมาตรที่น้อย หรืออาจจะเลือกจากเหยือกที่มีปริมาตรน้อยไปหาปริมาตรมาก ขึ้นอยู่กับปัญหาที่กำหนดขึ้นค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ